สายขนสายบรรทุกห้ามพลาดคลิปนี้ Toyota Hilux Revo Prerunner Smart Cab สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลย ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ อยากทราบรายละเอียดตัวรถนะคะ ไปรับชมคลิปเต็มกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิ่งมาพร้อมกับรถกระบะยกสูงสีขาวคันนี้นะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กิ่งต้องแจ้งก่อนว่าใครที่มีแผนจะใช้รถนะคะ สายขนสายบรรทุกนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะ มีรถสวยๆมาให้พร้อมส่งมอบนะคะ รายละเอียดตัวรถดีเดิมนะคะ และราคาดีด้วย คันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี ตัว Prerunner Smart Cab นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ ในเรื่องระยะการใช้งานนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล เทียบในการใช้งานนะคะ รถปี สองพันสิบหก บอกเลยนะว่ารถใช้งานเนี่ยแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถสายขนสายบรรทุกสายใช้งานนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยด้วยคันนี้ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเฉลี่ยการผ่อนนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครที่สนใจทัก inbox มานะคะ เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ อ่ะ มารับชมรายละเอียดตัวรถรุ่นนี้กันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นรุ่นที่ก่อนจะเปลี่ยนโฉม Minor Change นะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นโครเมียมให้สามเส้นอยู่นะคะ ด้านในเนี่ยจะตัดด้วยสีดำนะคะ ด้วยตัวรถเป็นสีขาวนะ และโครเมียมตัดกันค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ครบหมด คันนี้นะคะ ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะ ทักมานะคะ สอบถามแคปหน้าจอป้ายทะเบียนมาก็ได้นะคะ อย่าลืมนะต้องแจ้งแอดมินนะคะ ว่าดูคลิปน้องกิ่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อนะ รุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด ใครจะซื้อสดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยหลังบ้านกันต่อ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ในรุ่นของด้านหน้านะคะ ชุด รุ่นนี้นะ ไฟหน้าเขาจะยังเป็นไฟ multi reflector อยู่นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่มาให้พร้อมเลยในชุดโคมนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมตัว Hilux นะคะ สัญลักษณ์จากโรงงานนะยังติดอยู่นะคะ ไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีละอองน้ำคราบเหลือง และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นตัวท็อปเนาะเขาก็จะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานเลยนะคะ อันนี้เป็นไฟเดิมแท้ของ โตโยต้าเขาเลยนะ รุ่นท็อปเขาจะมีติดตั้งมาให้เพิ่ม ในเรื่องของเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สีสม่ำเสมอกันไปทุกๆจุดเลย นะใครสนใจนะคะห้ามพลาดเลย และรุ่นนี้นะมาดูต่อด้านข้างนะคะด้วยความที่เป็นตัวยกสูงเนาะซุ้มล้อเขาก็จะมีความเว้าความโค้งให้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะอันนี้จะได้เป็นล้อแม็ก นะคะล้อแม็กเดิมโรงงานหัวน็อตหกจุดแบบนี้นะคะเป็นสเปคเดิมโรงงานเลยยางใหญ่ๆแบบนี้เหมาะสำหรับสายใช้งานสายบรรทุกสายขนนะคะขึ้นเหนือลงใต้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะดอกยางใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กำลังดีอย่างแน่นอนนะคะด้วยความที่เป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะเครื่องยนต์ สองพันแปด ในเรื่องของซุ้มล้อด้านล่างนะคะ รายละเอียดหัวโช้คเนาะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะสภาพยังสมบูรณ์สวยเดิมนะคะสวยเดิมต้องแจ้งแบบนี้เนาะอ่ะในเรื่องของตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะดูได้จากอ่าโครงสร้างของตัวรถนะคะ อ่ามาดอดด้านข้างกันต่อเลยนะคะรุ่นยกสูงเขาก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้แบบนี้เลยสีดำนะคะแข็งแรงมากนะคะแล้วก็ ใช้งานได้จะเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่รุ่นนี้เขาจะเป็นตัว Smart Cab นะคะเป็น cab เปิดได้สองฝั่งเนาะเดี๋ยวกิ่งจะเปิดให้ดู เหมาะสำหรับรถที่จะเอาไปใช้งานมากๆเลยนะคะขับเข้าไร่เข้าสวนหรือว่าจะขับขึ้นเหนือลงใต้นะคะกำลังดีแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเครื่อง สองจุดแปด นะคะนานๆอาจจะมีเข้ามาทีนึงนะคะปกติเราก็จะมีเครื่อง สองจุดสี่ เนาะมาเป็นช้อยทางเลือกแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอารถไปสายบรรทุกหรือว่าจะเอาไปขนของหนักๆหรือว่าเดินทางไกลๆแบบนี้กิ่งมองว่ารถ สองจุดแปด เนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดแปด จะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และคันนี้นะคะมาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาต่อเลยนะในเรื่องของโครงสร้างด้านข้างของซอกประตูนะคะตามซอกประตูก็ไม่มีรอยแกะถอดของหัวน็อตนะคะโครงสร้างเดิม รถทุกคันเรามีการคัดสรรคัดเกรดเข้ามานะคะรถเป็นเกรด A ทุกคัน นะรถเกรด A ทุกคันซึ่งเกรด A เนี่ยเรากล้าการันตีให้นะคะว่ารถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือกับสีเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนถ้ารถมีการพลิกคว่ำชนหนักตีลังกามาโครงสร้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะตามหัวน็อตต่างๆไม่คงเดิมแบบนี้แน่นอนนะคะกิ่งกล้าการันตีเลยนะคะมาต่อด้านในกันเลย ในชุดนี้นะคะเขาจะเป็นชุดตัวท็อปนะเบาะเอยอะไรเอยเขาก็จะเป็นค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าเป็นเฉพาะรุ่นดีกว่านะคะ เนาะเบาะเป็นเบาะหนังออกเป็นสีสีเทาเข้มนะคะหรือเป็นสีน้ำตาลจะเรียกแบบไหนก็ได้นะคะแต่ตัวรถจริงเนี่ยคือสวยมากนะคะตัวรถจริงคือสวยมาก ด้านหลังนะก็จะมีเบาะรองมาให้ด้วยนะคะ เบาะตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ แต่ว่าถ้ามีตรงไหนที่ ชำรุดเสียหายนะคะ เราก็จะมีการปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้กิ่งมาถ่ายรีวิวให้ชมกันก่อน ในเรื่องของการใช้งานนะคะ จะเอาไปใช้ในครอบครัวก็สามารถที่จะตอบโจทย์ตอบโจทย์ยังไงนะคะ เขามีพื้นที่ให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เผื่อแบบว่าใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อยากเอารถไปใช้งาน มองดูอยู่ระหว่างรถตัวแคปแล้วก็สี่ประตูนะคะ ในเรื่องของตัวแคปเนี่ยถามว่าใช้งานดีไหมกิ่งบอกเลยนะว่าใช้งานดีนะคะ เอาไปต่อยอดธุรกิจก็ได้ ต่อยอดธุรกิจหรือเอาไปใช้งานเข้าสวนเข้าไร่นะ แทบจะเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ และ Toyota Hilux นะคะ บอกเลยนะว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราได้ยอดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ และเรทดอกเบี้ยดีด้วยนะคะ อ่ะ มาต่อเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งพาไปชมรอบคันกันต่อ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวลนะ ฟังก์ชันด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับชุดกล้องถอย กล้องถอยตัวนี้จะไปเชื่อมต่อกับจอด้านในนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปดูฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งนะ ตัวเบ้ามือเปิดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะอักษรสัญลักษณ์บ่งบอกตัวรุ่นนะคะ ก็จะติดอยู่ครบหมดเลย Hilux ตัว G นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G รุ่นท็อปสุด บันไดท้ายนะคะ กันชนท้ายหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกันชนท้ายนั่นเองก็ยังติดอยู่ครบสมบูรณ์แบบ เนาะ ในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์เราก็มีติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ก็ให้ไปแบบจุกๆแบบนี้เลย สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน คันนี้นะคะ แทบจะไม่ได้ใช้บรรทุกหนักอะไรเลยนะคะ ดูจากโครงสร้างแล้วก็การใช้งานเนาะ รถ ปี สองพันสิบหก นะคะ ใช้งานแค่แสนเจ็ด ถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ ไม่ได้แบบว่าวิ่งทะลุปุกโป่งอะไรไปเยอะเลยนะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Hilux Revo สองจุดแปด จี คันนี้นะคะ เป็นตัวแคปเนาะ เดี๋ยวต่อด้านในกันเลย มาดูในเรื่องของฟังก์ชันภายในนะคะ ว่า ถ้าพูดถึงตัวท็อปเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างหนึ่งเลยนะคะ ชุดพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นชุดแบบอ่า มัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มกดด้านข้างให้ แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จอเนี่ยจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ จอทัชสกรีนมีระบบนำทาง Navigator ให้พร้อมเลยนะคะ เรามี เอส ดี card แถมให้ด้วยเนาะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ อเนกประสงค์เดินทางไกลๆ ไม่ต้องเปิด map ในมือถือนะคะ เชื่อมต่อ Navigator ที่หน้าจอได้เลย ระบบแอร์เขาก็เป็นแบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของโหมดการใช้งานนะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งโหมด Power และก็ Eco นะคะ ก็จะเป็นโหมดพลังงานนะคะ ในเรื่องของการประหยัดเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ หรือใครสายลุยสายใช้งานหรือว่าสายแบบเหยียบจริงๆนะคะ เราก็มีโหมด Power ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเนาะในราคานี้นะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน เดี๋ยวกิ่งจะพามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อนะคะ ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค เดี๋ยวกิ่งขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนขาเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูรายละเอียดตัวรถก่อนนะคะ ว่าคันนี้สวยเดิมยังไง ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเนาะสำหรับรถกระบะเนี่ยคนที่ใช้งานอยู่เขาจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่ารถเนี่ยกำลังแรงม้าเป็นยังไงนะคะ อันนี้กิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูดูได้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆแบบนี้เลย รุ่น สองจุดแปด จี เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะเครื่องยนต์บล็อกเดิมแล้วก็เป็นบล็อกที่ใช้กับตัว Fortuner เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ระบบเบรกนะคะแบบ เอ บี เอส นะคะ มีให้ครบชุดเลย รายละเอียดภายในห้องเครื่องนะคะ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีคราบสนิมใดๆเลยนะคะ ตามเหลี่ยมตามสันต่างๆนะคะ หัวน็อตเอยนะคะ ตามโครงสร้างก็ยังอยู่ครบ ฝากระโปรงนะคะ ชุดเดิมนะคะ ฝากระโปรงชุดเดิมโรงงานนะ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังสมบูรณ์อยู่ โดยรวมของคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เผื่อใครที่มีแผนจะใช้รถและอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน ของเราตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลย แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษและยอดจัดไฟแนนซ์ได้เยอะเลยนะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตอบคำถามนะคะ หรือใครที่ไม่มั่นใจในเครดิตของตัวเองนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ กิ่งยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Hilux Revo Prerunner Smart Cab สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ขอย้ำราคากันอีกที คันนี้นะคะ เราตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถตัวท็อปเครื่อง สองจุดแปด ไว้ใช้งานนะคะ รับประกันได้เลยว่าถูกใจใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ รถของกิ่งย้ำเลยนะคะว่าเป็นรถสวยคัดเกรด เอ นะคะ เรากล้าการันตีในเรื่องของโครงสร้างรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง เล่มไม่มีการชำรุดสูญหายนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วย คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ